สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ ไม่ได้เจอทุกคนนานนะคะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับกุ๊กนะคะ เหมือนเดิมเนาะสภาพที่แบบว่าเฮ้ย <laughs> คุณป้าที่แบบว่าทำงานหนัก <laughs> โอเค วันนี้เรามา topic ไอ้นี้เลยดีกว่า ข้อความจากเขาถึงคุณเนาะดีกว่าดีกว่า กุ๊กรู้ว่าทุกคนต้องตารอ โดยวันนี้กุ๊กจะใช้ตัวนี้นะคะ Happy Tarot เพื่อที่ว่าวันนี้ทุกคนจะได้ happy กับการรับชมคลิปของกุ๊กนะคะ เดี๋ยวกุ๊กจะมีคลิปให้เลือกนะคะ โอเค จะมีคลิป เอ้ยไม่ได้มีคลิปให้เลือก มี <laughs> มีการ์ดให้เลือกค่ะสามใบ อ่า โอเค สามใบนะคะ วันนี้วันพระนะคะทุกคน เอาบุญมาฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้น้อมบุญไป น้อมบุญไป ทีนี้อ่ะเดี๋ยวกูให้เลือกสามใบ ใบแรกค่ะ Hierophant นะคะ โอเค ใบที่สองนะคะ Chariot ค่ะ อือฮึ ใบที่สามนะคะ Hangman ค่ะ โอเค ขอเลือดไม้นิดนึงเนาะ โอเค เราจะได้แบบสับไพ่กันอย่างได้เมามัน ทุกคนตั้งสติอีกรอบนะคะ Hierophant นะคะ Chariot นะคะ แล้วก็ Hangman โอเค ทุกคนเลือกใบที่มันดึงดูดสายตาเราที่สุดแบบโซจึ้งนะคะ แล้วก็นั่นแหละคือดวงของเรานะคะ เดี๋ยวกุ๊กขออนุญาตไปที่คนกองแรกก่อนเนาะ ก็คือ Hierophant ค่ะ Hierophant โอเค เรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันในวันนี้ว่าเขามีอะไรจะบอกเราคุณกุ๊ก ขอล้วงใจเขาหน่อย ล้วงใจออกมา โอเค กุ๊กขออนุญาตดูลักษณะความสัมพันธ์นิดนึงเนาะของคุณและเขา ลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นยังไงกันคะในในช่วงนี้นะคะ โอเค ตอนนี้จะทะเลาะกันได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีหลายๆคน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเฮ้ยมีแบบมากกว่าสองอะคุณกุ๊ก มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ด คือมีหลายคนนะคะ แล้วก็ แล้วก็สามก็คือ เอ้ย แล้วก็หนึ่งก็คือเหมือนทะเลาะกันเนาะ แล้วก็สองนะมีหลายคนใช่ไหม แล้วก็สามเนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ย คนใดคนหนึ่งไม่โสดก็ได้ คนใดคนหนึ่งเขาแต่งงานแล้วก็ได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเจ้านายลูกน้อง หรือว่าคือแบบด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานมันเป็นเป็นอะไรที่ feel แบบ อ่ะมีคนหนึ่งที่สูงกว่าก็ได้ คนหนึ่งต่ำกว่าก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น feel ที่ energy เรากับเขาว่าค่อนข้างที่จะนิสัยต่างกันก็ได้ หรือมีอะไรที่มันต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กูเห็นถึงคนที่มีเสน่ห์นะ คนที่มาดูคลิปนี้นะ เห็นถึงคนที่มีเสน่ห์ คนที่แบบเป็นคนดี จิตใจดีงามนะคะ เห็นถึงคนที่เฮ้ย มีเงินนะคะ มีฐานะโปรไฟล์ดี หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจตัวเองก็ได้นะคะ ที่กูเห็น โอเค หรือว่าคุณทำงานที่คนแบบนับหน้าถือตาคุณเยอะก็ได้นะคะ แบบ เป็นอาจารย์อาจารย์สอน หรือว่าเป็นคนที่แบบต้องพูดต้องติดต่อ แล้วก็คนก็จะนับหน้าถือตาคุณอะไรเงี้ยได้หมดเลย โอเค คำใบ้ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเลือกภาพจากอันนี้เนาะ Hierophant ทีนี้เรามาดูเลยค่ะว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณในวันนี้เลย Energy พลังงานตอนนี้นะคะ โอเค โดยกุ๊กจะพูดเป็นเขากับเราเนาะ โอเค เอ้ย เป็นเธอกับ กับ กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ กับ กับฉันปะ เออ <laughs> เออ เดี๋ยวพูดไปก่อนอะ <laughs> เออ เธอกับเรา เธอกับเรา โอเค เธอ คือตอนเนี้ย เรา จะว่ายุ่งก็ได้นะ เราเหมือนมีเรื่องที่เราจะต้องทำตลอดเลยในช่วงนี้ รวมถึงถ้า เรา มีอีกคนหนึ่งอะ เราก็ต้องให้เวลาเขาด้วย นอกจากให้เวลาเธออะ อืม ในช่วงนี้ เราอะ เหมือน ทุ่มเทเวลาทั้งหมด ในการที่จะ หาเงิน เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินเอามาใช้จ่าย มีเงินเอามาใช้ เพื่อที่ได้ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยกย่อง นับหน้าถือตา เราอยากเป็นคนแบบนี้ คนที่แบบประสบความสำเร็จแล้ว ได้รับชัยชนะแล้ว ทุกอย่าง เราอยากเป็นคนที่โดดเด่น มากๆในตอนนี้ ซึ่งเราอ่ะก็กำลังทำอยู่ ไม่ว่าเราจะต้องทำอะไรเราก็จะทำให้ได้ เรามีจุดมุ่งหมายที่แบบชัดเจน แล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะต้องทำยังไง เราจะต้องทำให้มันได้ ให้มันสำเร็จ อืม เกิดขึ้น เราอ่ะรู้สึกว่า ในชีวิตเราตอนเนี้ยก็แฮปปี้ดีนะ เออ มีความสุข แฮปปี้ดีกับกับสิ่งรอบตัวของเรา ช่วงนี้เราเจอคนเยอะ มากๆ เราแบบต้องไปพบเจอคนนู้น พบเจอคนนี้ เออ เราต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ เราก็ไม่ได้ค่อยว่างหรืออยู่คนเดียวสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบมากมายมากๆ ด้วยความที่เราเป็นไพ่ The Emperor เนี่ย คือเรามีหน้าที่รับผิดชอบที่หนักอึ้ง อืม เราต้องรับผิดชอบในหน้าที่นั้น แต่กับเธออ่ะ เธอก็เป็นความสุขของเรานะ เธอเป็นคนที่มาเติมความหวาน เติมความน่ารักให้กับเราเสมอ อืม เรารู้สึกอย่างนั้น ว่าการที่มีเธอเข้ามาในชีวิตอ่ะ มันเป็นเรื่องราวดีๆ มากๆสำหรับเราเลย แต่มันอาจจะเป็นที่เราเองนั่นแหละ ที่ตอนเนี้ยอาจจะไม่ว่างเลย ยุ่งมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่อาจจะคอยผลักไสไล่ส่งเธอ หรือว่ามีกำแพงกับเธอในความสัมพันธ์ ทั้งที่เธออะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เธอเป็นคนที่แบบ น่ารัก แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆที่จะแบบมาให้เราเสมอ เธอมีเวลา เธอก็มาให้เรา อืม เรารู้ว่าเราอะทำให้เธอแบบ จากคนที่เป็นคนน่ารักคนเนี้ย ต้องกลายมาเป็นเด็กคนเนี้ย ที่ ที่บางครั้งก็งอแง ดื้อ เอาแต่ใจตัวเอง เรารู้ว่าเราเป็นคนทำให้เธอเป็นแบบนี้ เออ เรารู้ว่าเราเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอารมณ์ให้เธอเป็นแบบนี้ อืม เราอะ จริงๆเราคิดนะ คือ ด้วยความที่ หนึ่ง ถ้าเรามีตัวเลือก อืม ด้วยความที่ถ้าเรามีตัวเลือก ในความสัมพันธ์นี้ อืม เรารู้สึกว่า คือตัวเลือกของเราอาจจะเป็นตัวเลือกจริงๆที่มีอยู่ หรือว่าเป็นตัวเลือกในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน เรารู้สึกว่าเราอยาก คือเรายังอยากให้สิ่งสิ่งนั้นนะมันมั่นคงอยู่กับเราก่อน อืม เรา เราอยากให้สิ่งสิ่งนั้นนะมันสำเร็จ เราอยากให้สิ่งสิ่งนั้นนะมันมั่นคงกับเรา เพราะว่ามันเหมือนเป็น เป็น safe zone ของเราเหมือนกันในสิ่งสิ่งนั้นที่เราคิดจะทำ ซึ่งจริงๆเธอไม่ได้ผิดอะไร เรารู้ว่าเธอแบบดีกับเรามาก เรารู้ว่าเธอแบบเป็นคนที่น่ารัก เอาใจใส่กับเรามากทุกอย่าง แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยห่างกัน หรือว่ามีความที่ไม่ลงรอยกันในความสัมพันธ์ เราก็อยากจะบอกเธอว่า ก็นั่นแหละ จริงๆเรายังอยากเป็น The Fool อะ เรายังอยากที่จะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ไปก่อน เรายังอยากผจญภัยในโลกใบนี้ เรายังอยากที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในโลกใบนี้ รวมถึงเรียนรู้เธอด้วยนะ เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่รีบ เรายังอยากสนุกกับสถานการณ์ในตอนนี้ มีความสุขกับสถานการณ์ในตอนนี้แบบนี้ อืม เรายังไม่อยากที่จะเลือกหรือทำอะไรทั้งนั้น เพราะสิ่งเดียวที่เราสนใจตอนนี้ก็อย่างที่บอก เรามีโกลที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จมากๆ ในช่วงนี้เราก็เลยอาจจะเงียบบ้าง อาจจะอยากอยู่คนเดียวบ้าง มีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง แล้วเราก็เลยเลือกที่จะ เย็นชาใส่เธอ ทำไม่ดีใส่เธอ ตัดเธอไป ประมาณนี้ สิ่งที่เราอยากบอกเลยเป็นครั้งสุดท้ายทิ้งทวนแล้วก็คือ เรารู้ว่าเธอรักเรามาก อืม เรารู้ว่าเธอแบบ รักเรามากๆ แล้วเธอก็ดีกับเรามากๆ เอาใจใส่เรามากๆ ซึ่งจริงๆเราก็รู้ว่าเรากับเธออะมัน คือมันมีอะไรที่มัน มันใช่ เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เราขอเวลาหน่อยนะ อืม เราขอเวลาหน่อย เราขอได้ใช้ชีวิตของเราหน่อย เพราะเรามันยังไม่ลงตัว เรามีอะไรที่สำคัญกว่าในตอนนี้ อืม อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น energy ของเขานะคะทุกคน คนกองหนึ่ง <laughs> มันเป็น energy ที่แบบว่า เฮ้ย คนคนนี้ต้องการเวลา กูว่างั้นนะ คนคนนี้ต้องการเวลา ฉะนั้นทุกคนให้เวลาเขาไปก่อนนะคะ แล้วก็ คือเราอะ คือไพ่ก็บอกแล้วว่าเรามีค่าของเราเนาะ ที่กุ๊กว่า ก็คือนั่นแหละ เรามีความสุขของเราไปก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปให้ผจญภัยให้เต็มที่ ให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลยนะคะ เออ เพราะว่าก็อย่างที่กุ๊กเคยบอกเสมอ คู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันนะคะ ก็เรากลับมาโฟกัสตัวเองด้วยในช่วงนี้นะคะ ที่ไพ่บอกเนาะ ยังไงก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับกุ๊กนะ คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ กุ๊กยินดีให้คำแนะนำทุกคนเนาะ โอเค ต่อไปคนกองที่สองค่ะ คนกองที่สองค่ะ คนที่เลือก เอ่อ Chariot เนาะ Chariot ใช่ไหม อืม โอเค กุ๊กขอดูหน่อยค่ะ ว่าลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกอง Chariot เป็นยังไงคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกอง Chariot ค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกเหมือนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่กุ๊กเห็น มีใครคนดึงในที่นี้มีเสน่ห์มาก แล้วก็ดูเจ้าชู้ ไม่เลือกสักทีก็ได้ เอ่อ คนที่เราไปดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่เลือกสักทีอะคุณกุ๊ก เออ แบบดูดูเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย feel นั้น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อายังไม่ได้มีสถานะกันก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเพิ่งเจอกันเมื่อไม่นานมานี้ หรือมี plan ที่จะเจอกันเร็วๆนี้ก็ได้ ประมาณนี้เนาะที่กุ๊กเห็น อือฮึ ทีนี้ถ้าคำใบ้ไม่ตรงก็ฟังได้นะคะ feel แอบชอบก็ได้นะ แอบชอบได้อยู่ โอเค เรามาดูกันว่าข้อความจากเขาคนนี้ถึงคุณคืออะไรคะ อืม ข้อความจากเขาก็คือว่า จริงๆตอนเนี้ย เรามีเรื่องให้โฟกัสบางอย่าง อืม ในตอนเนี้ย เป็นสิ่งที่เรา คิดจะทำ อืม รวมถึงในเรื่องความรักอะ เราก็เป็นคนที่ก็ไม่ได้ชอบใครง่ายๆ เพราะเราไม่ได้ emotion เราเป็นคนที่ใช้สมองด้วยกับหัวใจในการที่จะชอบใครคนหนึ่ง ฉะนั้นในตอนเนี้ย เราเลยรู้สึกว่า เรา happy มากเลยกับการที่เราเป็นโสด เรา happy มากเลยกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ เรา happy มากๆ เออ ในตอนนี้ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เรากับเธออาจจะแบบว่า มองกันในคนละทิศในทาง คนละทางก็ได้ในตอนนี้ เรารู้สึกแบบนั้น ตัวเราเนี่ยอาจจะรู้สึกกับเธอ มีแหละที่เออเราก็ ก็สนใจเธอนะ รู้สึกกับเธอนะ แต่ว่า emotion เราก็ยังอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น รวมถึงเราอาจจะทำให้เธออะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ว่าเราอะคิดยังไงกับเธอนะ สิ่งที่เราแสดงออกเนี่ยคืออะไร อืม เรา เธอก็เลยเหมือนไม่มั่นใจเกิดขึ้น ทีนี้เรารู้สึกว่า ในสถานการณ์ตอนเนี้ยเราแค่เหมือนอยากที่จะ ใช้เวลาให้มันนานกว่านี้ในความสัมพันธ์ของเรา เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะคิด เราอยากที่จะทบทวนอะเราอยากที่จะ มีเวลาที่จะอยู่กับมันให้นานกว่านี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ อืม ถามว่าเรามีความสุขไหมเวลาที่เราอยู่กับเธอ เรามีความสุขนะ เรามีความสุขที่ได้อยู่กับเธอ เวลาเราได้อยู่ด้วยกัน เวลาเราได้เจอกัน เราแฮปปี้ เรามีความสุขมาก เรามีความสุขที่จะได้พูดคุยกับเธอในทุกๆเรื่อง เพราะเวลาเราคุยกับเธอเราสามารถที่จะแชร์ในทุกๆเรื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดี เรื่องความลับของเราอะเรายังบอกเธอเลย เออ ทั้งที่เราอะอาจจะไม่เคยบอกกับคนอื่น หรือว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพงคนหนึ่งกับคนอื่นๆ แต่กับเธอเธอเข้ามาในใจเราได้ อืม เธอเข้ามาแบบ เข้ามาในใจเราได้ แล้วลึกด้วยแบบ เธอเป็นคนที่รู้เรื่องเราแทบจะที่สุดแล้วมั้งในตอนเนี้ย <laughs> อืม เรารู้สึกว่าในสถานการณ์ตอนเนี้ย มันแย่มากเลยอะ มันแย่มากๆ คือ มันเป็นคำว่าแบบ ชีวิตเราตอนนี้มันอาจจะไม่พร้อมในทุกๆด้าน หรือว่าในชีวิตเราตอนนี้มัน มันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เธอที่ ที่เข้ามาในชีวิตเรา รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ มันเลยทำให้เราอ่ะไม่อยากที่จะทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเรามีตัวเลือกเราก็ไม่อยากเลือกเลยเธอ เราไม่อยากที่จะทำอะไรทั้งนั้น เราอยากที่จะนอนเฉยๆ เราก็แช่ความสัมพันธ์นี้ไว้ เรารู้นะว่าเธอเป็นคนที่แบบโคตรดีอะ โปรไฟล์ดีทุกอย่าง ดูดีทุกอย่าง เรารู้ อืม แล้วเรารู้ด้วยว่าสักวันหนึ่งอะ ถ้าเรายังนิ่งแบบนี้อยู่ หรือว่าถ้าเรา ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ ถ้าเราไม่ take action อะไรเลย ถ้าเรา ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ ถ้าเราไม่ เอ่อ take action อะไรเลย ในความสัมพันธ์นี้ เรารู้ว่าวันหนึ่งเธอจะจบ เธอจะไม่เอาแล้ว เธอจะพังความสัมพันธ์นี้ลงไป เธออาจจะไปจากเรา เรารู้ว่าถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเธอ เรารู้ว่าถ้าเราไม่ให้สิ่งเนี้ย คือการเป็นคู่กัน การเป็นแฟนกัน ถ้าเราไม่ให้สิ่งนี้กับเธอ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบลง เรารู้ เราไปคิดนะ เราไปคิดมากๆเลยอะ เราเอาไปคิด เราเอาไปตัดสินใจ เราเอาไปคิดมากๆ ซึ่ง ซึ่งมันยากมากเธอ มัน มันยากอะ มันยากจน จนเราไม่รู้จะเอายังไง คือถ้าความสัมพันธ์นี้เรามีคนของเรามาก่อน เราไม่กล้าเธอ เราไม่กล้าทำ อืม เราไม่กล้าทำ เพราะด้วยความที่เราอาจจะคบเขามานาน เราไม่ เราไม่กล้าทำอะไรเลยอะ เร็วๆเนี้ย เราคงจะ บอกให้เธอรู้แหละ ว่าสิ่งที่เราคิดจะทำอ่ะ มันคืออะไร เราเครียดมาก เราเครียดมากจริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เราจะต้อง action ยังไง เราจะต้องเลือกยังไง เราจะต้องเลือกใคร เราไม่รู้เลย เราเลยเอาเวลาทั้งหมดอะ ไปทำงาน ไปทำอะไรของเรา เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้ เออ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแบบคิดว่าเราจะต้องเลือกใครอะไรยังไง อืม เราจะทิ้งคนนั้นเราก็ไม่กล้า เราพูดตรงๆ ส่วนกับเรา เราก็กับเราเขาก็รัก คือส่วนกับเราอะเราก็รักเธอ มากๆ ชอบเธอ มากๆ เราก็อยากมีเธอในชีวิตแบบมากๆอะ เออ มันเป็นคำว่ามากๆทุกอย่างอะ เพราะว่าชอบ ชอบแล้วก็แบบ คลั่งรักอะ คืออยากมีเธออยู่ในชีวิตนะ มากๆเลย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ เราก็เลย ขอเก็บเธอไว้ก่อนนะ ทุกคนเลย <coughs> โอ้ยสำลักเลยนี่ โอ้ย คือเขาอยากจะเก็บไปทุกคนน่ะ อืม สิ่งที่เขาจะบอกก็คือว่าเขาคงไม่ทำอะไรนะเธอในช่วงนี้ เราคิดแหละว่าสักวันหนึ่งความสัมพันธ์เรามันคงจะจบกันมั้ง แต่เราไม่อยากเสียใครไปเลยตอนนี้ เราไม่อยากเสียเลย กุ๊กฟังแล้วกุ๊กก็จะแบบว่า <laughs> โมโหดีไหมเนี่ย จริงเหรอ คือเธอจะไม่เลือกเลยใช่ไหม อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ขอดูคำตอบสุดท้าย ใช่ คนคนนี้ไม่เลือกนะคะ กูบอกเลยว่าเขายังจะเป็นเจ็ดดาบ ยังเป็นโจรอยู่ ยังเป็นคนที่มีความลับแบบนี้มามาไปไปแบบนี้อยู่ ฉะนั้นข้อความก็คือเหมือนสิ่งที่เขาจะสื่อก็คือเหมือนว่า ก็รู้สึกผิดแหละ ก็รักเรานะ แต่ก็ทิ้งคนนั้นไม่ได้ ก็ต้องแบบกับความสัมพันธ์นั้นก็ได้นะคะ หรือว่า เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะสื่อนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค ยังไงก็อย่าลืมน้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะ กุ๊กยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ โอเค ยังไงก็ไปก่อนนะคะ คนชาดีออด ต่อไปคนกองที่สามค่ะ กองที่สามค่ะ แฮงแมนเนาะ ความสัมพันธ์ค่ะ คนแฮงแมน ความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงกันคะในตอนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นระยะทางไกลได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอาเป็นตัวเลือกก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้จักกันในที่ทำงานนะคะ เคยเรียนด้วยกันเนาะ แล้วก็อาจจะรู้จักกันมาสักพักแล้ว เคยทำอะไรร่วมกันมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่กูก็เห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะแบบเป็นคนที่เลือกได้เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังดูไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูแบบไม่พัฒนาเลยคุณกุ๊ก เออ แอบชอบก็ได้ประมาณเนี้ย อืม ขอดูหน่อยข้อความจากเขาถึงคุณคืออะไร วาย เธอ เราชอบเธอ เราชอบเธอมาก เรารักเธอเลยก็ได้ ใบนี้ขึ้น ตอนนี้เรารู้สึกคิดถึงอะ มันเหมือนเรากับเธอมันห่างกัน หรือเรากับเธอไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ได้นะ เรารู้สึกถึง energy ที่เราอยากเจอเธอ เราคิดถึง เราคิดถึงมากๆ เราอะชื่นชมเธอมากเลยนะ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรสำเร็จในตอนนี้ ในเรื่องงาน ในเรื่องอะไรของเธอในชีวิตเธอ เราชื่นชมเธอมาก ไม่ว่าเธอจะทำอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนลุค หรือว่าเธอทำอะไรที่น่าชื่นชมในช่วงเนี้ย เราแบบชื่นชมเธอมากๆ แล้วเราก็แบบชอบเธอมากๆ แบบมากๆเลยอะ ที่สุดแล้วที่แบบเราจะชอบอะไรเงี้ย เราอยากคุยกับเธอนะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรากับเธออะมันเหมือน มันมีความอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเราหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ เราเธอเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ เราวันวันหนึ่งอะเราคิดแต่เรื่องเธอบ่อยมากๆเลย แม้ว่าเราจะแบบว่า เออไปเที่ยวนะ ไปใช้ชีวิตของเราเอง หรือว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรของเราอะ คือเราก็แบบเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เรารู้ว่าเธอก็เป็นเหมือนกัน เรารู้ว่าเธอก็รักเรา เรารู้ว่าเธอก็ชอบเรา เรารู้ว่าเธอก็แบบมีแต่สิ่งดีๆให้เรา อืม แบบน่ารักอบอุ่นกับเราเสมอ เธอรู้ไหมช่วงนี้คือเธอแบบสวยขึ้นนะ เออ คือเธอสวยขึ้นนะ ถ้าเธอไม่รู้ คือแบบ หรือเจอกันล่าสุดเรารู้สึกว่าเธอสวย เออ ประมาณนี้ เราอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างจัง อืม เราอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างมากๆเลยอะ เราอยากมามอบความรักให้เธอ เราอยากมาหาเธอ เราอยากเจอเธอมากๆ คือถ้าแบบมาได้เราอยากจะมาแล้วอะ เราไม่อยากให้เธอเสียใจ เราไม่อยากให้เธอร้องไห้ เราไม่อยากให้เธอรู้สึกว่า เธอมีเราแล้วเธอเสียใจ เธอมีเราแล้วเธอร้องไห้ เธอมีเราแล้วเธอเหงา คือเราไม่อยากให้เธอแบบคิดแบบนั้น ไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าการมีเราแล้วมัน มันทำให้เธอแบบ มันทำให้เธอแบบเศร้าหรือหงุดหงิดใจ หรือทำให้เธอแบบรู้สึกไม่ดีอ่ะ เออ ประมาณเนี้ย เราอยากเจอเธอมาก มากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาเจอด้วย คิดว่าน่าจะมาเจอหาเธอด้วย เออ อยากมาเจอ อยากชวนไปกินข้าว อยากชวนไปกินกาแฟ อยากชวนไปดิ้ง อืม แล้วเราก็มีสิ่งที่เราอยากจะพูด เราอยากจะบอก เราอยากจะทำ คือ อย่างที่บอกอะ เราอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้มากๆ เราอยากเปลี่ยนแปลงมากๆ เราอยากจบบางอย่างเพื่อเริ่มใหม่ เราอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน คือมันมั่นคงแบบนี้ เราอยากมีเธอแบบมั่นคงแบบนี้ เพราะการมีเธอเรามีความสุขมาก มันเหมือนเธอมาเติมเต็มชีวิตเรามากๆเลยอะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นเรารู้สึกว่า เราก็ยังลังเลอยู่นะ ที่เราจะทำ เพราะว่าด้วยคำว่าสังคม ด้วยคำว่าสังคม ด้วยคำว่าศีลธรรม ด้วยคำว่า เอ่อ สังคมรอบด้าน หรือคนที่จะต้องพูดถึงเธอไหมในโซเชียลมีเดีย หรือ คนรอบนอกจะ gossip จะนินทาเธอไหม จะอะไรเธอไหม มันเลยทำให้เราอะ ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรในตอนนี้ เราเลยขอเวลาก่อน เราเลยขอเวลาก่อน แต่เราคิดว่าในอนาคตอะ เราจะ เปลี่ยนแปลงมันแน่ๆแหละ ในอนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงมันแน่ๆ อืม ทิศทางดีไหมครูขอดูหน่อย ใช่ ในอนาคต เราจะ ในอนาคต เราจะเลือกเธอนะ ในอนาคตคือเราจะเลือกเธอแหละ ฉะนั้น ฉะนั้นอะไรดี ฉะนั้นรอหน่อย เราเลือกเธอแน่นอน รอหน่อย สิ่งที่เขาฝากมาบอกนะทุกคน คนกองนี้แฮปปี้เวอร์อะ เขาเลือกเรานะคะ แต่กูเห็นถึง energy ที่มันนานอยู่นะ บางคนที่มาดูกองนี้ก็เป็นปีนะจ๊ะ <laughs> รอหน่อยก็คือ อุ๊ย แต่เร็วสุดก็สองเดือน แต่คือรอหน่อยก็คือรอก่อนนะจ๊ะ เออ <laughs> คนกองนี้ถ้ารอไหวก็มีแนวโน้มนะ มีแนวโน้มเป็นในทิศทางที่ดี ฉะนั้นกูก็รู้สึกว่าโอเคทิศทาง อันนี้คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ฉะนั้นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ